มาคักมาแน่แท้ล่ะพี่น้อง ป๊าด เห็ดกำพึดครับผมบาดนี้ โอ้ย มาโพดโพแท้ครับผม เฮ้ย หมานแล้วพ่อเต้ยครับผม หมานแล้ว หมานแล้วครับ สุดยอดเลยครับบาดนี้ คักแน่แท้ครับผมบาดนี้ มันหมานครับผม มันหมาน เห็ดกำฟึดครับ ถึงยากแน่ครับ แต่ว่าท้องเพิ่นยังงามอยู่ครับผม ลุ้นกับพ่อเต้ยครับผม ยาวๆเลยครับบาดนี้ เก็บไปนำงาไปเรื่อยๆนี่แหละครับผม พ่อเต้ยมาโซนใหม่ครับ เพราะว่าวานมาเห็นกะจีสวยๆเลยครับ เห็ดซุปครับ ป๊าด ปลายขาว เก็บนำงามันครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเอฟซีนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกคู่คนคู่หม่องคู่บ่อนเด้อครับผม มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 16 พ.ศ. 2567 ครับผม นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกก็ขึ้นเขามาผู้เดียวอีกครับผมมื้อนี้ เจ็บหมานพี่น้อง ขึ้นมาย่างขึ้นเขามาพ้อฝูงหมูครับ ได้ยินแต่เสียงครับผม ว่าสิหาช็อตเด็ดๆให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ซ้ำ ติดกินพ่อเต้ยครับผม มานำมาลุ้นมาชมเบิ่งพ่อเต้ยมานำเห็ดบดครับผม อาจจะเป็นเห็ดซุป เห็ดปลายขาวแล้วครับมื้อนี้ แต่ว่าต้องไปหม่องใหม่ครับ เพราะว่าบ่มีกะจีเลยมื้อวานครับผม พี่น้องเพิ่นก็สั่งหลายครับ จักสิหาไสให้เพิ่นได้ครับผม มาลุ้นมาชมเบิ่งกับพ่อเต้ย ขึ้นเดี่ยวอีกคือเก่าแล้วครับผม แม่เต้ยก็พาหมู่เพิ่นเอาหุ่นบักพริกคือเก่าครับผม พ่อเต้ยขึ้นมาฮอดหลังเขาแล้วครับ มาลุ้นมาชมเบิ่งกับพ่อเต้ยเลยเด้อครับผม ไปกันได้เลยครับผม อ้าว ขึ้นมาฮอดหลังเขาแล้วครับผม มาหมานครับผม นำงาเพิ่นเด้อครับผม มื้อนี้ก็เป็นเห็ดปลายขาว โอ้ สวยๆครับผม แกงก็ยังได้อยู่ครับ พี้ครับผม ลุ้นไปกับพ่อเต้ยยาวๆครับผม เห็ดซุปเห็ดแกงครับมื้อนี้ มันหมานคือเก่าครับผม เห็ดซุปอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานพ่อเต้ยคือบ่เห็นครับผม มันหมานเลยครับ พู้น พู้นครับผม อยู่เทิงต้นนะครับ เป็นสันเลยครับผม ป๊าด ครับผม แนมขึ้นไปแม่นเบิดครับผม เอ๊ะ แต่ดอกหนาๆ เมื่อวานพ่อเต้ยคือบ่เห็น เมื่อวาน งามแฮงครับผม สวยๆ ครับ อ้าว พี่น้อง เห็ดซุบครับผม แม่นเบิดครับผม พ่อเต้ยบ่ขึ้นก็บ่ได้เด้อครับผม เพิ่นหนาแฮงครับ พุ้น ป๊าด พ่อเต้ยเอาไม้ค้ำขึ้นครับผม พุ้น โอ้ย เสียวคือกันแหละครับผม ขอเก็บก่อนครับ เอา เก็บได้ซ้ำเก็บได้ครับผม โอ้ย กำฟึดครับผม เอาซ้ำเอาได้แล้วครับผม สวยๆ เลยครับ โอ้ย เมื่อวานพ่อเต้ยไปอยู่ไสคือบ่เห็นครับ กะต่าพ่อเต้ยก็แขวนไว้ครับผม หมู่เพิ่นก็เอิ้นหาหมาครับผม หา อาจจะถิ่มบ่ถือกะต่าลางเทื่อครับผม กะต่าพ่อเต้ยห้อยอยู่ครับ เฮ้ย ครับ บ่ขึ้นเอาพ่อเต้ยก็เสียดายครับ เห็ดกำฟึดครับ มันหมานอาจจะถ่ายบ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดนะครับ มันถ่ายยากครับผม ขึ้นเทิงกกไม้ครับ สวยๆ เลยครับ เต้ยขึ้นกกไม้มาครับผม มันมา พ่อเต้ยลงมาแล้วครับ เอาก็บ่เบิดแล้วครับพุ้น ยังคิกสูงพุ้นครับผม ป๊าด กกไม้ครับ ว่าเบิบๆ เด้อครับ ขึ้นกกไม้ ป๊าด ซุมเหี่ยกะต่าพ่อเต้ยลงมาเก็บไปอยู่ข้างล่างก่อนครับผม ครับ นะครับ เครื่องกะต่าครับผม ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากำมุบครับผม กำฟึดครับ ไปลุ้นกับพ่อเต้ยเบิ่งครับผม เมื่อวานพ่อเต้ยไปอยู่แก่ใดล่ะพี่น้อง คือบ่เห็นเพิ่นครับผม ป๊าด มื้อนี้เป็นเห็ดซุบครับ แต่ว่ากำมุบยังงามๆ อยู่ครับผม เห็ดปลายขาวครับ โอ้ย ขนาดเลยครับผม เมื่อวานพ่อเต้ยเข้ามาอยู่ครับ หันบ่เห็นครับผม เห็นเบิดเลยนี่ครับผม โอ้ย ตายครับผม สวยเลยครับ กำมุกครับ ปลายขาว ถ้าแกงก็ยังแกงได้อยู่ครับผม แม่นเบิดครับพี่ มันหมานครับผม อุ้ย ทางใต้แม่นเบิดเลยครับผม พอดีสุกครับตัวนี้ อยู่นำปลายนำง่าแหละครับผม กำฟึดอีกแล้วละพี่น้อง มื้อวานไปอยู่แก่ได้ พ่อเต้ยคือบ่เห็นเพิ่นเนาะครับผม โอ้ย พอดี กำฟึดครับผม ปลายขาวคือเก่าครับ โอ้ย คักจริง เป็นสัน เป็นสันเลย แกงก็ได้ครับผม คันแข้วดีครับ ก็เต็มตาแล้วครับผม แต่ว่าเน้นเห็ดซุปครับผมมื้อนี้ กำฟึดผู้เฒ่าเพิ่นพามาครับผม โอ้ย แม่นเบิดครับผม ออกอยู่ ง่าเพิ่นตั้งดินครับผม ไคอยู่ครับ เฒ่าบ่รุ่นพ่อเต้ย หนุ่มกว่าพ่อเต้ยแน่อยู่ครับผม กำเต็มมืออยู่ครับ เที่ยวขึ้นเขาลงเขาอยู่นี่นะครับผม เป็นหินพะลานนะผม เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับ ตามล่าเห็ดบดครับผม นี่นำง่าพี่น้อง จะหมานบ่พ่อเต้ยมื้อนี้ครับผม มีแต่เห็ดกำฟึดครับ สวยๆ เลยครับผม มาคักมาแน่แท้ละพี่น้อง ป๊าด เห็ดกำฟึดครับผมบาดนี้ โอ้ย มาโพดโพดแท้ครับผม เฮ้ย หมานแล้วพ่อเต้ยครับผม หมานแล้ว หมานแล้วครับ สุดยอดเลยครับบาดนี้ โอ้ย คักแน่แท้ครับผมบาดนี้ เอา มันหมานครับผม มันหมาน เห็ดกำฟึดครับ ดึงยากแน่ครับ แต่ว่าท้องเพิ่นยังงามอยู่ครับผม หาลุ้นกับพ่อเต้ยครับผม ยาวๆ เลยครับอันนี้ มีโอกาสเต็มตาแล้วครับผม โอ้ย คักแน่ครับผม แต่บ่ถนัด พ่อเต้ยมาเก็บให้พี่ก่อนครับผม สุดยอดเลยครับ สวยครับผม นกฮ้องครับผม เก็บยากครับผม อยากให้พี่น้องเห็นภาพงามๆ ครับ นี่ครับผม หมอนี่ครับ งามๆ เลยครับผม แต่ว่าเพิ่นคันเป็นเห็ดซุบแน่ก็เก็บยากแน่ครับผม มันหลุนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย กล้องพ่อเต้ย มันหมานครับผม ผู้ที่สั่งเห็ดซุบพ่อเต้ยมีหวังเลยเด้อครับผม นะ กดลงครับผม ตาก็ได้เด้งขึ้นคือเก่าครับ เห็ดบดเป็นแนวนี้ครับผม โอ้ย เมื่อวานมาพ้อสุดยอดเลยติละครับนี่ พ่อเต้ยมาหม่องใหม่ครับผม เพราะว่าเห็ดเพิ่นบ่มีกะจีครับ ว่าน มาลุ้นหาเห็ดซุบครับผม สุดยอดครับ โอ้ย จักห้าหกขอนซ้ำกันนี่สุดยอดเลยแหละครับผม ยัดลงจะได้กระเด้งขึ้นคือเก่าครับผม โอ้ย ดึงยากแน่ครับ สวยๆ อยู่ครับผม ผู้แขวดีก็แกงได้ครับผม ตาแรกแหกหมานแล้วล่ะครับผม เต็มแล้ว เต็มหมานเลยครับผม แต่ว่าเป็นเห็ดซุปครับ ซุปก็ได้ แกงก็ได้ ปลายขาวครับผม งามๆ เลยครับ เก็บไปนำงาไปเรื่อยๆ นี่แหละครับผม พ่อเต้ยมาโซนใหม่ครับ เพราะว่าวานไปเห็นกะจีสวยๆ อยู่ด้วยครับ เห็ดซุปครับ ปาด ปลายขาว เก็บงามๆ ครับผม นี่เสร็จแล้วครับผม ตัวนี้แกงก็ได้ครับ คันแข้วดีครับตัวนี้ เต็มตาแล้วครับผม กดลงกระเด้งขึ้น กดลงกระเด้งขึ้นแล้วครับ สวยๆ เลยครับผม ลุ้นไปกับพ่อเต้ยเด้อพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเข้าจุดใหม่ครับผม พ่อเต้ยก็บ่ฮู้หรอกครับผม ว่าพ่อเต้ยอยู่จุดใดเลยนี่ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นเคยมาเคยผ่านแถวนี่เพิ่นก็อาจจะฮู้ว่าพ่อเต้ยอยู่จุดใดครับผม พ่อเต้ยก็เลาะไปเรื่อยๆ นะครับ เลาะไปตามที่มีต้นไม้ที่เห็ดบดออกครับผม เพราะว่าคันไปหม่องมื้อวานก็ เพิ่นก็บ่มีกะจีครับ ต้องหาหม่องใหม่ครับผม ลุ้นไปกับพ่อเต้ยเลยครับผม ลงทางกับหมานี่ครับผม งามๆ คือเก่าครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอสรุปคลิปเด้อพี่น้อง มาเบิ่งชมเบิ่งผลงานพ่อเต้ยมื้อนี้ หมานครับผม ขึ้นมานำเห็ดบดเห็ดขอนครับ คือเก่าแหละครับผม มีหมานอยู่ครับมื้อนี้ ก็ได้เป็นเห็ดซุปครับ เห็ดกำมุบนี่แหละครับผม โชคหมานคือเก่าครับ ก็จะลงบ้านแล้วครับผม สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเด้อครับ มาลุ้นมาชมเบิ่งนำกัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นพ่อเต้ยสิหาคลิปหยังให้พ่อให้แม่พี่น้องเบิ่งครับผม พาเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าครับผม ชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ ครับ มื้อเช้าก็เห็นหมูครับผม ถ่ายบ่ได้ครับผม ท้ายนี้ก็สวัสดีครับ